วิธีเลี่ยมพระที่ไม่ได้ตัดขอบนะครับ ที่ขอบเขาจะลื่นๆ จะหลุดง่าย เวลาเจียเวลากระแทกนิดหน่อยมันจะหลุดง่ายนะครับ องค์นี้ผมเลี่ยมไป ส่งไปรษณีย์ไปไปถึงลูกค้าลูกค้าแกะดูหลุด หลุดแขนก็เลยส่งมาทำใหม่นะครับ ผมก็เลยเปิดบล็อกตัวเมียให้เข้ามาในพระนิดนะครับ แบบนี้นะครับนี่ ขอบนี้จะเลยเกยพระเข้ามานะครับ ด้านล่างก็จะเกยมานิดนึง นี่นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้พระหลุดนะครับ เพราะแขนกับพระนี่จะสองมิลเท่ากัน แต่ขอบเขาจะบางนิดนึงนะครับ เพราะเป็นพระที่ไม่ได้ตัดขอบ และก็ขอบลื่นมาก โอกาสหลุด หลังจากที่เราส่งงานจะมีสูงนะครับ ก็เปิดบล็อกตัวเมียเข้ามาอย่างนี้นะครับ พระก็จะไม่หลุดหลุดไม่ได้นะครับ เพราะหลุดมาก็จะติดบล็อก พระกับแกนต้องขนาดเท่ากันนะครับ มันก็จะขยับพระจะขยับไม่ได้นะครับ นี่จะเห็นตรงขอบนี้ครับ จะเห็นขอบกรอบเกยเข้ามาในพระ แต่เราต้องเดินน้ำยาให้ดีนะครับ อย่าให้เข้าขอบ อาจจะยากนิดนึง พอเดินเสร็จค่อยๆหนีบกิ๊บนะครับ หากิ๊บอ่อนๆนะครับ เวลาบีบมันจะได้ไม่ปิ้น น้ำยามันจะไม่ปิ้นนะครับ วิธีแก้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ป้องกันพระหลุดได้